สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มเงียบที่สุดในห้องเรียน
พวกเรากลุ่ม เรามาดูกันว่าภายในหนึ่งเทอมเราเรียนอะไรกันบ้าง เริ่มที่สัปดาห์แรกก่อนเลย
อันนี้จะเป็นการเพาะเมล็ดนะคะ หลังจากที่เราเพาะเสร็จเราก็จะมีการดูแลมันด้วยการรดน้ำ
หลังจากที่เราเพาะเสร็จ
พอต้นเริ่มโตเราก็จะมีการย้าย
ไปที่พื้นที่กว้างขึ้นเพื่อจะให้รากขยาย หลังจากนั้นเราก็ผสมกับกากมะพร้าว เพื่อจะเอาผักในหลุมดำมาใส่ในกระถาง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการย้ายค่ะ และในทุกๆเช้าเราก็จะมีเวรรดน้ำต้นไม้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในยามเช้านะคะ ที่เรามารดน้ำต้นไม้กันค่ะอันนี้จะเป็นกิจกรรมภายในชั้นเรียนนะคะ เราจะทำเป็นเมี่ยงปลากับสลัดโรนะคะ ส่วนสลัดที่เราเอามากินเนี่ย เอามาจากสวนที่เราปลูกเองนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในการทำสลัดโรกันค่ะ สัปดาห์สุดท้ายเราจะมีการทำขนมจีนกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะทำน้ำยาขนมจีนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้น
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในคลาสคาบสุดท้ายในชั้นเรียนค่ะ
สุดท้ายขอบคุณอาจารย์และพี่นก
สุดท้ายขอบคุณอาจารย์และพี่นก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ